ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น สัพเพนาสัตตา อาเวราอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสถาพร สัพเพ เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน สัพเพ ปุคลา มนุษย์สา มารวมกัน ผิดใจ โทษมหันอภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณี ทุกพื้นที่พาสุธา สัพเพ ปุริสา อิทธิยามีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวี สัพเพ หรือปีศาจผีพวกขาดอาหารกิน พวกนี้น้ำตารินบ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกอดข้าวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดว่า โชคดีพระสัมมา องค์สัทธาทรงเทศโปรด พวกเปรตที่ต้องโทษทรงเผยโพดพ้นทุกข์ใจ ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย